บ่ได้เบิ่งป้าบ่งโตบ่ง
นอนนี่อ่ะ
โตบ่งนั่นแหละบักอ้อยโอ้ยบ่ได้เอาเกี่ยวมานำ
เอามีดมา เอามีดมาเตาะออก
แม่นอีหยัง
น้ำกลางเลย
ตาหงวน
ตัวบง ตัวบง
บ่งลงบ่
ตา
บงลง
บ่งลง
อ๋อ
โอ้ย มันเป็นห้างเป็นนี่นะ
อุ้ยดีว่ะว่าเด็ก อยากนั่นนี่ประเทศ
เออสิได้มา
แดนแต่ว่า
อุ้ยหนาว
ระวังตกน้ำนะลูกระวังกัน
ลุงเนก
ฮะ
นะ
ไหนโอ้ตัวงามแท้โอ้ยมันท่านไหนไงเป็นเป็นออดอยู่เป็น
บ่
สิไปให้นั่นสิไปให้ปลา
อืม แต่ให้มันเป็นไอ้อันนั้นดึงไปจี้กิน
มีใครเห็นบ่นี่มี
อะไรยาย
อะไรเคยเห็นบ่นี่
เขาเรียกตัวอะไร
ตัวอะไร
อันนี้หนอนใบกล้วยเลยนะ
นอนไปกล้วย
ดี
ใช่
เออเคยเห็นอยู่บ่
มันเด้บ้านเจ้าเอิญนอนไป
บัวเพิ่น
อืม
โอ้ยที่มันกินใบ
กล้วย
บัวแดง
กล้วยที่มันม้ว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 นเลยยาย
เออเออเออ
บัว
เออ
นั่นแหละ
บัวแดง แต่ดอกมันงามเด้ดอกมัน
ม่วงเลยเนี่ย
โอ้ยปลากินบ่เบิดดอกยายใบมันใหญ่กำลังขึ้นมานั่นนะฮะ
หวีมันกินอีหลีเด้ล่ะ
ใบใหญ่กำลังขึ้นมา
แม่น
อืม
สบายไหมลูกอากาศดี
โอ้ยพี่ดวงเลยเป็นจังไดล่ะอันนี้สิบ่
บานนี้แก้ไขบ่ได้ปลาก็อยู่ในสาบานนี้เอาออกก็ออกบ่ได้
บ่
เอาบักพร้าวอีหยังคือถิ่มนี่ยาย
มันปลาอีหยังล่ะกิน
แม่นมันบักเผากันยังว่ามันลวกแม่ก้นถิ่มเสียมาปลูกมาอีดวงมันสัตว์มันสั่งสั่งมาอยู่
เอออันนี้
อ๋อ
โอ้ยก้าวหอมอยู่ไหนมามองไม่เห็นเลย
เอาสั่ง
อยู่นี่เอง
โอ้ก้นก้นถิ่มก็หน่อยตน
อยู่นี่เองอยู่นี่เอง
นี่ล่ะล่ะเขาทั้งเราคันทุกปีมันมันมันสิบ่เป็นจังซี่ ปีไปมันบ่แรง
โอ้หยาหลายวะ
ปีใดมันบ่แรงมันก็คืนมาท่วมหัวใจเฮาพุ่นแหละ
อืม ปีนี้แรงนะ
ไป
ปีนี้มันแรง
นี่ยายมันมีแต่หญ้าเลยนะยาย
เออ มันมีแต่หญ้าแหละ
มันแรงโอ้ย
โอ้ยปลากินใบบัวอีดวงคิดจังไดออกมันสิจังบ่เบิ่ง
เห็ด
อ๋อยายยายสิปลูกกล้วยรอบๆเป็นบ่นี่
แม่น
แม่นะมันขึ้นนอ
อืม
นอ
ปลูกกล้วยรอบๆ
คือบ่หาผักหวานมาปลูกในยายว่ามีผักหวาน
ผักหวานมันปลูกยากกว่าล่ะบ้านเฮา
ว้า
ฮะ
ตัวเก็บไว้
ผักหวานบ้านเฮามันปลูกยากมันว่ามันดินภู
ก็จังต้นหมักตัวดินนี่แหละนี่
มันต้องมีพี่เลี้ยงไว้แม่นบ่ผักหวาน
ไม่รู้คือกันน่ะยายก็บ่ทันได้รู้จักว่า
หืม
บ่ท่านได้ศึกษา
เออ
กล้วยไหมห้ามเลย ยายนี่มันขึ้นหน่อ
นู่นมาดู
โอ้
ด้วย
แตงโม
ยแตงโมแตงโม
แม่ก็ขยายออก
อุ้ย
ฮะ
อันนี้มันสมบูรณ์เนี่ยนะอ้อยข้าวหอมแตงโม
นี่ดูดูแตงโมอุ้ย นี่
แตงโม
ปลูก
บักแตงโมพับนั่นไปละมันมือมันตายไป ไปปาดกินนี่เราน้ำอ้อย
อ๋อมันกินได้แล้วเหรอ
กินได้แล้ว
โอ้ย
มันเมื่อตายแล้วกินแล้วรอด
แตงโมตรงไหนตาย
โอ้นี่ดูดิ
นี่อีกลูกหนึ่งแตงโม
นี่ดูแตงดูแตงนี่ไง
อ๋อสิ
แสดงว่ามันสุกแล้ว
อ๋อ
โอ้นสุกแล้วบ่ยายนั่นมันได้พวกสามคำบ่ล่ะ
เป็นบ่เป็น งามเลยนี่นี่ไงลูกนี้อะโตแล้ว
ต้นกล้วยโอ้บ่ได้ขึ้นมาแต่ปี
แต่ว่ามันยังไม่สุก
เบิ่ง มันมือมัน
แล้วไอ้นี่โตแล้วสุก ยังไม่สุก
โอ้ยายเฮ็ดเขาทาว่ะยายเอ้ยงานเนี่ย
เลยเนาะ
สวยงามสวยงาม
ยาย ยายต้องขี่จักรยานนะ ถ้ายายเดินเดินไม่รอบอ่ะ
อืม
ขี่จักรยาน
แตงโม แตงโม
ซื้อซื้อรถไฟฟ้ามาให้ขี่กรอบ <laughs> สวน
ระวังตกน้ำนะนะเอาละไม่ต้องมา เดี๋ยวไปแล้ว
ไม่ต้องมาไปนู่นเลย
ประมาทซะอย่างคนอ่ะ
แตงโม
ต้นกล้วยกำลังงามเลย
แตงโมแตงโมแตงโม
นี่นี่ชุกกับน้ำอ้อยบานนี่ตัวนี้ชุกกับน้ำอ้อยมันดูมือมันเลี้ยงบ่คนเลี้ยงกินอะไร
เฮ้ยเงียมคือว่าสุก อ่อนซ่อนตะป่วยแบบไปพัดไปใส่คือจังหวัด
ดูกอไผ่โอ้โหนี่ก็นี่ก็ใช่ของตาด้วยป่ะ
นี่ไงรั้ว
อ๋อฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาไหมล่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนี้แสดงว่าขุดลึกนะนี่กว่าถ้ามันขึ้นลูกรังอย่างนี้
อืม
วันนี้ยายต้องมาลองกินแล้วเหรอ
ใช่ไหม เนี่ยขุดลึกอยู่นะนี่เห็นมีลูกรังอยู่ข้างล่างโอ้โห
เฮ้ย
หน่อไม้มีมีนี่ไหมมีหน่อไหม
ไปคุยไปคุยไปเลยเลยไปเลย
เอาอะไรไปเลยทางนี้
ตรงไปเลยตรง
อ้ำ
ก็แม่นบ่ยาย
อ้ำ
เมียน
เอาทางนี้เหรอ
บ่แมนบ่แมนของเรา
เอาแค่นี้ใช่ไหม ตอนนั้นมามันแรงเนาะบ่มีน้
เออ ชุ่มชื่นดียาย
เฮ้ยลูกตกเลยนิด
ข่าวท่าข่าวท่า
ไปลูกไปไป ไปดูหอยไป มันชอบหอย
อ่ะน้องใหม่บ่มีนอบ่เนี่ย
นี่ดิมิตรนอน นี่ไง
มีน้ำไหมน่ะ
อันนี้นอนอันนู้น
นี่หน่อไม้นี่แล้วอย่างนี้
หวานปะหน่อไม้ไผ่หวานหน่อไม้หวาน
นี่ป้าคา
เดี๋ยวย่าที่เจอนเอาไปต้มให้กินนี่ อันนี้บอก
อื้อโอ้โห อันนี้ใช่ด้วยป่ะฝั่งนี้ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงถึงต้นถึงติดถนนเลยเนี่ย
ถึงติดถนนเลยเนอะ
โอ้โหโอ้โห
กล้วยกำลังงามเลย
โอ้โห
เห็นนั่นสิฮะก็เห็นเป็นแนวเห็ดบดเลย
มาถ่ายรูปไปข้าวหอมหน่อย
เออ
อุ้ยค่ะค่ะค่ะ
เร็ว
อันนี้ข้าหยังข้าหน่อย
ค่ะหน่อย
อันนี้คุ้มไว้ทางนี้อันนี้
ฮะ
ไปทางนี้ง้อมากแน่เลย
ไปทางไหนอ่ะสิมารถเด้
ไป
เอากล้วยห้ามบ่เนี่ยมาดิเอาพวกที่ขานยางกับไปพุ่นก็ได้ได้มันอยู่
พ่อพาลูกไปยืนดูตรงนู้น ค่อยก็คิดทานยาง
ไอ้ต้อยไปเจ้าไปถ่าย
ขี่ข้านยางก็ไปลอยพุ่นไปอยุอยู่บ้านพุ่นไป
เออ
ไปนั่งอยี่เตียงน้ำยายไข่ได้ละ
อ่า
ไปยายคุณเอาปูใส่เย็นนี่
ไปนี่แหละ
อ๋อไปได้บ่ทางนี่
ไปได้ทำไมจะไปไม่ได้เดินอนี่บักเขียบแม่กำลังไง
อ๋อ อันนี้ปลูกบักเขียบเขียบกำลังงาม
เขียบกำลังงาม
ปลูกโลดอีหยังที่ปลูกได้ก็ปลูกโลด
อืม
นี่แม่หลานหัวตะไคร่ไหมเอาไปกินนะ
เออ บ่อยู่เฮียนก็ปลูกอยู่
เอาไปกินได้ลูก
อันมันมันนี่คือขายบ่ได้ตะไคร้
นี่ โอ้ยจากตะไคร่ขายบ่ได้นี่แม่เปียงแม่ปลูกไว้แล้วมันก็บ่ได้กิน
เออ
อืม
มัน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 กินบ่หวาดบ่ไหวแม่
เออ
นี่
อืม
นี่แม่นี่ปลาต้อยปลาต้อยเอาบ่นอ
เอาอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาให้เดี๋ยวให้เบนมาลอยหนึ่งเดี๋ยวให้เบนมามาตัดให้
ตะไคร่นี่เหรอ
เออเออ
นี่อีพอตาเราเกี่ยวออกอื้อ
เออเออ
นั่นน่ะ
เออแต่ไข่งาม
มันสับออกเลยแม่บ่หวงไว้ดิ
บ่บ่เดี๋ยวสิ
เต
มันมันสิงำมันงำ
เดี๋ยวให้บักเบนมาเฮ็ดมันจะได้ขายแห้งขี้ขาดเฮ็ดเมื่อย
เอาสิ
เออ
เอาเอาไอ้ไส้เล็กมาใส่ละบันไปไปหา
บ่ปานใดปานนั้นดอกบ่ปานหลายปานนั้นดอกไปหลายก็บ่ได้
เอาเอาอย่างนี้ก็ได้ตัวขันบ่ไปหลาย
ฮะให้ได้ให้บักเบนมาเฮ็ดให้มื้อแลงเอาไปโดนไหลมันสิเน่า
โอ้
มันสิแห้ง
โอ้บักเขือเป็นแซ่บๆแต่คือคืน
เอาบ่พ่อ
เอาบ่
ไปตำใส่บักฮุง
แม่นเอาแม่เก็บเอาเนี่ย
เก็บจักหน่อยสองหน่อยก็พอ
ผงมีบ่
บ่บ่บ่หลายปานนั้นแม่ยาย
เอา
เอาไปตำใส่บักฮุงจักหน่อยก็พอดอก
สิเอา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 
บ่เจ้านั่นนะแม่ยายพระเอาเอาออกมานั่นแหละ
ฮะ
บักเกลืออีหยังนี่บักเกลือซื่นหรือบักเกลือหยัง
เขียวคืนเขียวคืนพลอย
เอาอีหยังกินใบมันนี่ยาย
อันหมด อันแม่งอันนะกินนุนกินนุนตัวแปรๆนั่น
โอ้แม่งกินนู่นบ่อืม
หาแนวสีดได้ไหมล่ะ มันสิมีดิมันสิต้องศึกษาพวกนี้ปลูกพวกนี้ต้องศึกษา
แม่นปะ
ให้ต้องให้ต้องให้นานาดวงศึกษาแล้วก็บอกเจ้า
อืม
มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้แหละให้นาดวงหาคนหาวิธีจั่งซี้นะ
อืม
อืม
ที่เห็นบ่ยุคยุคที่เขาปลูกมันมันบ่เป็นนะนะ
แม่นเยอะพวกพวกที่ปลูกก้อนๆเขาก็จะบอกกันมาอืม
เออเขาสิบอกนะตาม YouTube จั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าหากเป็นหยังเจ้าก็ไปบอกนาดวงนาดวงแล้วก็สิค้นหาเองจั่งซี้นะ
เออแม่นอยู่
เออ ก็สิแนะนำมาก็สิแนะนำแม่ได้จั่งซี้นะ
อืม
บักเขียบก็บักขี้ดาเนี่ยปีหน้าก็สิได้กินอยู่ดอกเนาะอันนี้นะ
แมนแมนแมน
ปลูกโลดอีหยังที่เป็นไอ้นั่นที่แบบสวนสวนผสม
บักบักหอยบักหอยแค่นี้แม่กำลังเอามาปล่อยเบิ่งไข่มัน
อ๋อใครใครหอยเชอรี่ไปพอนะ
เออ
มันกำลังมาไข่แม่เอาปล่อย
เออ
อืมเดี๋ยวสิมี
อ๋อ
หนาหนาแรงเขาก็เอาไป
มันสิ อีก
ไข่หอยเชอรี่
ตำเขาก็เฮ็ดไปขายได้
อีกอีกอีก อีกกันปีสองปีมันก็สิมีแนวกินอยู่หรอกล่ะ
เออ
ไข่ไข่มันก็ขายได้เดี๋ยวเห็นเขาขาย
เอาแม่เอามาเลี้ยงอันอันสีทองอันกับกับไข่มันน่ะเอามา
เอออ๋อ
สิ
ยายดวงเอามา
อืม
เออ
เออ
สื่อสร้างสื่อเขาม่านบ่
แมนก็เป็นห่วงสีมากกับบานนี้มาเอาใส่ตะแกรงอัน
อืม
อ๋อใส่ถาดตะแกรง
นั่นไป ใส่ถาดใส่ถาดตะแกรงให้มัน เวลามันนั่นแล้วมันก็สิขูลงไหมล่ะ
อืมอืม
อืม
ขูลง อันนั้นมันไข่กำแล้วนี่นั่น
เออเออ
ข้างรุมนั่นนั่นมันเป็นกำแล้วบักหอยอันนี้มันใช่ดีพื้นบ้านเฮา
อืม
อืมอืม
อ๋อ
อันนั้นใช่ดีที่ท่องสิบ่ได้ใส่น้ำกันดอก
เออเออ
อืม
มัน
แต่เขาเลี้ยงใส่กันได้อยู่
บ่มัน
เป็นจังได
มันสิเป็นพันธุ์ผสมไหมลูก
เต
แม่น
อ๋อ มันจะไปผสมกันนี่กลายเป็นพันธุ์พันธุ์ผสมไปเลย
แม่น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 
อืม
มันบนเชอรี่สีทองแท้
แม่น
อืม
อืม
อืมอืมกันเอามาใส่กันมันผสมกัน มันสิเสื่องกันนะ
เออ
อืม
อืม
เออ
มึงต้นเขียบตัวนี้เนี่ยนะ
งามเลยบัวเลย
เออ
อืม
ปีที่ แล้วเฮามายังบ่เห็นปานนี้เลยเนาะย้อนเนาะ
แม่นปีนี้นี่เพิ่นเป็นเพิ่นเพิ่น
เออยายเฮ็ดได้ดีเลยยายเนี่ย
เขามาอยู่
ยามเช้ามากอะสิเข้าสวนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ได้เฮ็ดก็บอกเบนมันเฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไข่มาเขาก็เลยกินไปโลด
เออ
เออ
นี่มันก็เลยขายอยู่เมื่อวานก่อน
อืม
ขายหยังขายหยัง
ขายกล้วย
กล้วย
อืม
บ่ได้หวีจักบาทคะยาย
นี่แหละนี่แหละสิบห้าบาท
ก็ขายอยู่ก็พอเราได้เฮ็ดไปนั่นล่ะพอเฮ็ดเวียกพอได้
พ่อได้อันอัน
เออ มันก็คันเฮาก็ส่ำนั้นเราก็ไปขายยี่สิบยี่สิบห้า
เออ
เออเขาก็ไปขายซะหน่อยละเขาก็
เออ
ยี่สิบ
ส่งเลยบ่ส่งเลยบ่
ตรงเลย
เออ นั่นล่ะเนี่ยมันง่ายเขาก็เขาเจ้าก็ไปว่างขายต่ออีกเทื่อนึง
แม่น
มันเฮาเฮาขายส่งบ่แพงบัดนี้เขาเจ้าก็อยากซื้อเฮานี่บัดนี้
เออเขาก็มาเขาว่าเขาว่าสิมาเอาประจำพะนั่นล่ะ
อืม
เออนั่นล่ะ
เออ
จังซี่มันก็มันก็พอเอาแหละแต่ว่ามันเขาว่าไอ้มันเต็มกว่านี้กันหน่อยหนึงอีกอาทิตย์
เหลืออีกหน่อยหนึ่งตอน ตอนเป็นกล้วยสวนเฮาอืม
อืม
อีกอาทิตย์หนึงก็สิมาเอาย่ายคือกัน
อืมอืม
เออ เขามาเบิ่งถึงสวนเลยบ่ยาย
แม่นเขามาเอาทันทีแล้วไม่เขาสิหาไปนะลูกมัน
เออ อยากได้เขามาเอาติ
ไม่ได้เขามาเอา
อืม
จะมานั่นเอานี่บักม่วงบักลานี่น้ำดอกไม้บักลามันติดอักไหม
อืม
ถ้าลาปลูกไปน้ำโลดปลูก
มัน มันมันเอามาเอามาให้แม่ปลูก
อืม
ยึดตูดมันอยู่มันยึดนั่นไว้
ปลูกหลายๆอย่างปลูกให้เป็นสวนผสมหน่อไม้หนอสีมาเฮากับปลูกต่อเฮากับต่อต่อต่อได้จังซี่นะ
อืม
อันนี้อันอัน
เป็นหนอ
อันนี้กล้วยหอมทองแม่ไปอันอันเอามามันเอ็ดท่านกับอีสักมากมือ
เออ
อ๋อกล้วยหอมทองบ่ตรงนี้
จังจังซี่เฮาก็ต้องแยกหนอแล้วบ่แม่นบ่แยกหนอปลูก
แม่นสิยอกแล้วสิแยกแล้ว
เออ
นี่บ่ยายกล้วยหอมทอง
แม่น
อืมลงไม่นี่บ่
กล้วยหอมทองอืมนี่แม่ก็สิปลูกไปสายนี่แหละล่ะ
เออปลูก
อืม
ไปสายนี่
ให้เต็มไปโลดอืม
ปลูกไปนี่แหละ
อีกหน่อยก็น้ำมีเฮาก็สูบน้ำขึ้นสายยางดึง
อืมก็คืออันนี้รับปากเอาห้องรับไปเอาเลย
อันนี้ไถไว้จะปลูกหยังนี่ยาย
ผู้ใดผู้
จักแม่ว่าสิปลูกบักทั่วดินปลูกอันจ้าบักน้อย
อันนี้ผู้ใดไถให้ อ่า
อืม
ให้บักน้อยใช้หา
ทางเจ้าหนึงก็ซื้อรถไถหน่อยไปโลดนี่ไปเฮ็ดหยังกับพ่อได้ตอกตอก
รถรถไถหน่อยอันอัน
ของเฮาก็มีบ่แม่นบ่
รถไถเดินตามมันเหรอ
เออ
โอ้ยนี่ของเฮาไว้บ่ของบ่เอามามัน
มัน
ข้านมันอีก
อันนี้ร่องไว้สำหรับหยังนี่ยาย
อันสำหรับอันอีพอก็สูบน้ำน้ำปล่อยน้ำ
อ๋อ
เออมันก็แม่นนั่นมา
อันนั้นมา
มันก็จังสิอันนี้มา
อ๋อ
เออ
ฮอด มันบ่ต้องไอ้นี่
อี น้ำอัน
น้ำทางพุ่นก็สิไหลมา
สาสานั้นเต็มแล้วเฮาก็ปล่อยออกมาสิล่ะเดี๋ยว
อืม
เออ